โอเคครับวันนี้ นี่นะไปซื้อครีมนี้ ซื้อมาจากไหนนี่
ลาซาด้า
โอเคดิครีมนี้นะซื้อมาจาก Lazada
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทไว้ ขัดสีรอยด่างรถนี่ นี่มาดูเลยว่าก่อนขัดมันเป็นยังไงมันมีรอยด่าง อ่ะเราจะมาลองขัดดูวิธีใช้ รูป รูปได้เลย ไอ้เทลงไปเลยใช่ไหม
ไม่รู้
อ่ะนี่ไง มาดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า มันชุบยังไงกัน ใช้ผ้า นุ่มสะอาด ชุบน้ำบีบหมาดๆเทน้ำยาใส่ผ้า
ชุบน้ำบีบหมาดอันนั้นไม่มีน้ำอันนั้นแห้ง ต้องชุบน้ำ
อ๋อเราใช้ผิดวิธีเราต้องไปชุบน้ำก่อน
ชีวิธี ใส่น้ำ
ไปมาต่อสายยาง โอเคชุบน้ำละ
หมาดยัง
ปิดมันมาเทน้ำยาใส่ผ้า ขัดถูตามรอย หรือ ตามคราบสกปรก โอเค ถูกวิธีแล้วตอนนี้ถูกวิธี แล้วทำไมต้องชุบน้ำด้วย เมนบโน <laughs> มันเมนบโน
เหมือนเราจะถูกหลอกนะครับตอนนี้ นี่ต้องลองฝั่งนี้ฝั่งนั้นมันเหมือนโดนขัดไปแล้ว
ไม่น่าใช่อ่ะ ไม่น่าใช่อ่ะดู
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ยี่ห้อนี้นะ ไม่ออกนะ ไม่ออกนะครับท่านผู้ชม นี่นะนี่นี่นี่รอยนี่นะรอยรอย
จะถูกหลอก
ก็ไม่ออกนะครับ นี่รอยมันลึกเกินหรือเปล่า
อุ้ยรีวิวมันรถตำรวจจอดตากแดดแห้งวันนี้ เราถูกหลอกนะครับ
หรือไม่เราก็
ให้เราขัดผิดวิธี
ขัดผิดวิธี ขัดทางไหนได้อีก
นี่ข้างหลังข้างหลัง
อีกอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นเคลือบแก้วรถมันจะเงาขึ้น เราต้องดู มาลองกับตรงนี้ อันตรงนี้ เงาไหม วิธีใช้ไม่มีบอก โอ้เสียงดีเว้ย เป็นไงเงาขึ้นไหม
เหมือนเดิมเงากว่าป่ะ
อันเดิมเงากว่า
เหมือนเดิมแบบไม่ขัดเงากว่านะ
เป็นไงครับเงาขึ้นไหมครับ
ด่างอะ
ยี่ห้อนี้
ด่างอะด่าง
ด่างเป็นต้นกล้วยด่างเลยนะ
ด่าง
อ๋อลอง
ด่างแล้ว
ลองกับอันนี้ก็ได้นี่ฝั่ง ฝั่งนี้ขัดฝั่งนี้ไม่ขัดอ่ะ เป็นยังไง
ไม่ขัดเงากว่าครับ เติม
สรุปล้างรถเฉยๆก็ปล่อยให้มันแห้งแค่นั้นแหละ
โอเค
ไม่ต้องซื้อ
จบ
เยี่ยมเลยอ่ะโอ้โห